ดีค่ะ ตุตา ตุตาคนสวย
ที่เก่าเวลาใหม่ค่ะ
ตุตาคนสวย
เสาร์ค่ะคนนอนตั้งแต่ 3 ทุ่ม ป้าพาไปวัน
กางเกงสวยจังค่ะ เหมือนหนูใส่กางเกงยีนเลย เหมือนหนูใส่กางเกงยีนเลย กางเกงยีนหรือเปล่า สวยจังเลยค่ะ อุ้ย
รับเชิญป้าแจ๋วสงสัยจะเป็นพ่ออุจ้า พ่ออุแล้วก็น้องดาวแล้วก็ลักกี้ค่ะพาไป
อุ้ย อุ้ย
แล้วก็ลักกี้แล้วก็น้องดาวพาไปค่ะ
ไหน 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 หนูอยู่ไหนคะ หนูอยู่ไหนคะ
เอาหนูป่าที่ออกจะไปฝากให้
หนูอยู่ไหนคะ หนูอยู่ไหนคะ
สวัสดีค่ะ ตุ๊ตาหนาวไหมคะป้าแจ๋ว ไม่หนาวค่ะ บรรยากาศบ่หนาวเลยจ้า ต้องเมื่อคืนนี้หนาว หนูก็เช้ามาแล้วบ่หนาว
ไหนอ่ะ หนูตุ๊ตาอยู่ไหน
โอ้ย ไม่แน่จ้า ปวด
<laughs> หนูนาริตะอยู่ไหน เอ้ย นาริตะคนสวย นาริตะคนสวยค่ะ นาริตะคนสวยค่ะ อุ้ย หน้าดูหน้าสิ
หนูสวยไหมคะ นาริตะสวยไหมคะ ยิ้มค่ะลูก ยิ้ม หนูจุ๊บแก้มป้าหน่อยลูก จุ๊บหน่อย ขอจุ๊บจุ๊บแก้มหน่อย
น่ารักจังเลย
จุ๊บปาก จุ๊บปาก จุ๊บปาก
คุณยายรักหนูจังเลยค่ะ คุณยายรักหนูจังเลยค่ะ หนูตานิตะ หนูนาริตะ ตุตะ ตุตะ หนูนาริตะค่ะ
หนู
หันหน้ามา หนู หันหน้ามาค่ะ เฮ้ย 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 มันเขี้ยวแท้ มันเขี้ยวแท้
หนูเล่นคนเดียวก็ได้ค่ะ หนูมีเพื่อน
มันเขี้ยวจังเลย รักหนูไม่รู้จะทำยังไง หอมไม่ได้ <laughs> กอดไม่ได้ หอมไม่ได้ คอยดูแต่หนูอยู่เนี่ย คอยดูแต่หนูทุกคลิปเลย ไม่มีคลิปใหม่ก็เลื่อนดูคลิปเก่าๆ แต่ละวัน ไม่ได้ดูก็ไม่ หาดูจนได้ค่ะ ดูหนูนาริตะค่ะ หนูนาริตะค่ะ ลูกสาวหมอลำค่ะ <laughs> ลูกสาวหมอลำแพรวพราวค่ะ เฮ้ย น่ารักจัง น่ารักจังเลย น่ารักจังเลยค่ะ น่ารักจังเลยค่ะ เอ้ย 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 เอ้ย
กิ้งกับอะไร
เฮ้ยเฮ้ย
วันนี้บ้านแสนความ
ทำไมถึงน่าเกลียดน่าชังอย่างนี้ ทำไมถึงน่าเกลียดน่าชังอย่างนี้
ยังหลบใส่โอเค
อะไรคะ อะไรคะ
รู้ปะเนี่ย
อะไรคะ
ป้าดูสิ ให้ป้าดูสิอุ้ยอย่างหนีบมือกัน เป็นอย่างหนีบมือเจ้าของ อุ้ยวันนี้หนูเป็นคนพูดค่ะหนูน้อย อันได้แหงมาไหนค่ะเพิ่งอาบน้ำแล้ว
ไปแล้ว
เดี๋ยวหาแหงก็จะมาให้ค่ะ ไปแล้วไปแล้ว
หนูคะ
อยากรู้ของแล้ว
อุ้ย อุ้ย อุ้ยจ๊ะจ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋ อะตุตะตุตะเดินตุตะตุตะ เดินตุตะตุตะ
อย่างลูก
อุ้ย อุ้ยอะไรหลุด อะไร
ของอยู่ข้างล่าง แม่นจ้าอยู่ชั้นสองจ้า ชั้นแรกชั้นที่เคยพานาริตาไปนอนแค่ คนละค่ะอันชั้นที่สอง หนู มาลูกมา
ดูคุณยายเหรอคะ
เห็นคุณยายไหมเห็นคุณยายไหม
ดูคุณยายเหรอคะ ดูคุณยายเหรอ
เห็นคุณยายไหมคะ
สวัสดีคุณยายค่ะ สวัสดีคุณยายเร็ว
ปั๊บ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 
คุณยายเทพเร็ว ฉลาดเนี่ยเอาทั้งนั้นมาเลยกลับมาทั้งนี้ฉลาด หนูนาริตาฉลาดมากเลยค่ะ
มา ไปดูลูกหนูนะ สวัสดีจ้าป้าจ๋ากับน้องลิตาสวัสดีค่ะคุณลุงนะคะ สวัสดีค่ะโอ้ปิดประตูกันลูก
ยายตะเบิงตะคลิปล่ะคอมเมนต์บ่เป็น
เหลี่ยมตา ปิดประตูกัน
คอมเมนต์ไม่เป็นเลย
ปิดประตูก่อน
ดูแต่คลิปหนู คลิปหนูน้อยคนน้อย เดินไปเดินมา เลี้ยงง่ายหนูคนเลี้ยงง่ายค่ะ คนหูเลี้ยงง่าย คนหูเลี้ยงง่ายย่างลิดไปลิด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 ไปลิดมา ใช่ไหมคะ
เก็บค่ะเก็บค่ะหนู
ใช่ไหมคะ
นาริตาเก็บขวดให้ป้าหน่อยค่ะลูก
หนูคนเก่งใช่ไหมคะหนูคนเก่งใช่ไหมคะ หนูคนเก่งค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์นาสุดเลยค่ะครอบครัวนี้ขอบคุณค่ะ
เดินเล่นคนเดียว หนูคนเก่ง
ขอบคุณมากๆค่ะ
หนูคนเก่งเดินเล่นคนเดียวค่ะ
นาริตาน่ารักจังขอบคุณค่ะ เบิ่งป้าเปิดไฟให้เนาะ ป้าเปิดไฟให้นะลูกเนาะ มันมืด
ไปนั่งที่คุณลุงแล้วค่ะไปนั่งที่คุณลุงแล้วค่ะ
เปิดไฟบ่
ไปนั่งที่คุณลุงแล้วค่ะ อุ๊ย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 ดูหน้าดูหน้า
ป้าง้อมีคนเลยลูก
อุ๊ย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 
สาวญี่ปุ่น
อุ๊ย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 
โอ้ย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 
น่ารักจังค่ะน่ารักจังค่ะ
สวัสดีค่ะ
มันเชี่ยวค่ะมันเชี่ยว อย่ากอดอย่าหอมดิ กอดไม่ได้เบิ่งแต่คลิปหนูอยู่เนี่ยแหละ กอดหอมไม่ได้
สวัสดีจ้าป้าแจ๊คจ้า
กอดหอมไม่ได้
ลูกพี่ต้นมาหาดอกจ้ามื้อนี้หนูอันประมวลเอามาไล่ไปให้เคสอยู่ค่ะเพราะว่าเฮ็ดมาไล่ออนไลน์ไปงานมื้อแรกเนาะค่ะงานโบดำ
ฮักหลาย ฮักหนูหลายยายบ่มีหลาน โอ้ย ตุตะตุตะตุตะ
ลำซิ่งบ่
ตุตะกะตุตะตุตะ
ก็เลยให้ได้มาหาน้องซ้ำ
ตุตะตุตะตุตะ
สวัสดีจ้าคุณป้าคุณหลานน่ารักมากขอบคุณค่ะ
น่ารักมากเลยหนูน่ารักมากเลยค่ะ
ผมน้องสวยอีหลีค่ะผมไม่ได้ตางามงามอีหลีค่ะ
เหมือนผมแม่ค่ะ
หนูประตูกันหนีมือได้ลูกเบิ้งเบิ้งเบิ้งย่าไปเล่นประตู
เหมือนผมแม่แพรวค่ะ ผมหนูก็เหมือนผมแม่แพรวค่ะ ตุ้ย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  หนูก็เหมือนคุณแม่ค่ะคุณแม่คุณพ่อค่ะ ผมคุณพ่อก็สวยผมคุณแม่ก็สวย ผมหนูเลยสวยใหญ่เลย สวยเบิ้ลสวยเลยค่ะ สวยเบิ้ลสวยเลยค่ะ
สวัสดีนะคะ
น่ารักน่ารักค่ะ
อีหยังเหรอลูกอย่าอีหยังมาอีกโอ้ยก้อย ไอ้ขวดเบิ้งกระโดด
มันมีขี้ไก่ป้อดอกในเฮียนน่ะเนี่ย
แม่ ทักทายนะคะจาก FC ผู้ใหญ่บ้านหินแลนด์บ้านยังมัน หินแลนด์หรือยังไงค่ะสวัสดีค่ะ
คนน้อยเดินไปเดินมาน่ารักจัง
ทูจ้าหน่อยค่ะลูกนาริตาทูจ้า
สวัสดีค่ะ จุ้
ป่านนี้ไม่ทำก็กินขอนาริตาเฮียเพิ่น
ย กางเกงสวยจังเลยกางเกงยีนน้อย
มือขึ้นนี่เพิ่นไปกี่ใดบ่นี่ค่ะนาริตานอนตะเวน
ให้ยายหักหักเนื้อหักหน้านี่ตะ
หนูโทรศัพท์ปากคือบ่ดังลูก
มึงจะได้ท้องสัปนี้แหละค่ะ
สวัสดีจ้า น้องนาริตาสวัสดีค่ะ
มึงหนูเต้นในท้องจนว่าใหญ่แล้วจ้า มึงตอนคุณหมอเศร้าให้มึงกับเบิ้งจนว่าใหญ่แล้วจ้า
สวัสดีค่ะจ้าน้องนาริตาสวัสดีค่ะ
จะอยู่ในท้องจนหนูออกมาจนหนูได้ปีกว่าแล้ว
ยังล่ะลูก
จู้ จู้จู้ อะจู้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  อะจู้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 
สวัสดีค่ะ
ดูทุกคลิปทุกคลิปเลย
หนูอ่ะ ป้าอุ่นเขาไปให้ว่ามันพ่อจะได้กินหรอลูก
หนูไปหาหมอก็ดู
กินแอปเปิ้ลไหมคะ กินแอปเปิ้ลไหมคะลูก
กินกล้วยค่ะ กินกล้วย
สวัสดีค่ะ คนสวยอยากกินแอปเปิ้ลมาป่าไปล้างให้ปะ ไปในครัวมาเขาปะเอาของมากินปะ
ดูหน้า ดูหน้า เอ้
หนูอยากกินแอปเปิ้ลใช่ไหมคะคุณหนูคะ
ย ตุยตุยตุย ตุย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 
คุณหนูชอบกินแอปเปิ้ล
อะตึงตุยตึงตุย ยายก็หอมแต่อยู่ในโทรศัพท์เนี่ย หอมจอโทรศัพท์
หนูสิกินดีบ่
หอมหนู
เอาไปปาดให้ปะไปฟังปะไปล้างปะไปล้างน้ำปะ อ่ะถือเอาถือเอามาผ้าไปปะถือเอา ถือเอา ถือเอาค่ะ ทำยังไงถึงจะได้กินคะ ทำยังไงถึงจะได้กินคะ แม่ทองไปตีสองค่ะได้ดูตอนแม่แพรวไลฟ์ค่ะป้าอ๋องค่ะ เมื่อคืนนี้น้องนาริตานอนแต่3 ทุ่มกว่าๆค่ะก็เลยบ่ได้เบิ่งฮอดไลฟ์สด อันผมว่าขึ้นมา6 โมงเห็นแต่แม่เพิ่นพาอีหนูนอนจักทุ่มว่าซั่น เมสเซจมาหา บ่ได้อ่านฮอดเมสเซจนอนหลับตะเว็น นาริตาจังหนูจะกินไหมป้าทำให้กินปะ เมื่อวานนาริตาน้อยจับฉลากให้ป้าด้วยทองขอบคุณหนูน้อยมากๆนะลูกรัก
เนี่ยรุดรุด รุด
หนูน้อยนาริตาขอบคุณค่ะยินดีด้วยนะคะได้ทอง หนูว่าอีหนูจับทองสมลูก อุ้ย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 มันจะไม่อร่อยแล้วนะคะ ไป มันเน่าถูกถูก เอาเอปเปิลเละไปละโอ้จะได้กินดีวะเนี่ย สวัสดีค่ะป้าแจ๋วนาริตาคนสวยสวัสดีค่ะคุณสาวสะ สาวสะประจำบ้าน
ซออาสะ ซออาสะติลูก
พอทำอะไรหมู่บ้านอยู่กับป้าแจ๋วจ้าขอบคุณค่ะติดตามเลยนะคะ
ซออาสะติลูก อาซออาสะ
คิดตอนนาริตารอถ่ายอยู่ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณหลายๆด้วยจ้าเด้อ มันรู้
ยายเห็นหน้าอีหนูจะ
รู้แบบแอปเปิลนะมัน
หอมแก้มจักบาทเด้
เละหมดแล้วลูกเอ้ยมันสิบ่ได้กินแซ่บไหมย้าย
หอมแก้มจักบาทเด จะกอดหอมแก้มนี่ คิดฮอดแต่กอดบ่ได้คิดฮอดแต่กอดบ่ได้
ผมว่าจะเล่นอีหยังเนาะหนูเนาะ
คิดฮอดแต่กอดบ่ได้ฮักหลายแต่กอดบ่ได้
ต้นปลามาค่ะ
ฮักก็ฮักตั้งแต่ในนอกจอใบบ่ได้ แต่สั่งคันเขียว
โอ้ยป้าให้ยังลูกอ่ะ วันนี้กินแอปเปิ้ล โอ้ไลฟ์บ่อยๆเด้อจ้าสาวน้อยจ้า อายุก็ป่านอะไรรู้อยู่ค่ะ นั่น
นี
แอปเปิ้ลไปอีก่ละแอปเปิ้ลหลุดเบิดละลูกเนี่ย
นี่ นี่
สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ พ่อผีมา มาเป็นนักทั่วลูกปะ ปะ ปะ ใครจะกินยกมือขึ้น ยกมือขึ้น ใครจะกินแอปเปิ้ลยกมือขึ้นค่ะ
เอ้ย หน้าไหม
ยกมือขึ้นค่ะ
มันแฉวเด้ มันแฉวเด้ อย่ากอดหนูเด้ อย่ากอดอย่าหอมเด้ <laughs> น่ารักมากเลย น่ารักมากเลย
แม่ FC เอาแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวหนูจะไปกินแอปเปิ้ลก่อนค่ะ